บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
ครูบาอาจารย์
เอ่อเคยได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคุณแม่เนี่ยเวลาเวลาพูดเนี่ยแล้วฟังเนี่ยสบายรู้สึกว่าจะสบายคือสบายใจแล้วพูดเนี่ยเหมือนตรงตรงใจตรงประเด็นคือตรงทุกคำพูดที่พูดออกมาคือคุณแม่เคยบอกว่าเวลาคุณแม่พูดเนี่ยเลยเคยถามเทคนิค
ค่ะ
คุณแม่พูดยังไงทำไมถึงพูดดีทำไมถึงมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชมคุณแม่
ค่ะ ชม อ๋อ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่พูดด้วยใจค่ะ
ค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยให้ออกมาจากใจ
ค่ะ
ก็ยังสอนลูกๆว่าน้องเจน้องแจนเวลาพูดเนี่ยให้พูดมาจากใจนะลูกแล้วคนเนี่ยจะจะสัมผัสได้จะสื่อได้จะถึงกันได้แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะเหมือนร่วมอนุโมทนากับเราด้วยแล้วก็เป็นที่น่ายินดีแล้วก็น่าแปลกใจที่
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยก็จะต้องหยิบเงินมาทำบุญกับคุณแม่ด้วยทุกครั้งอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช
บางคน่ทำแล้วพอบางคนทำทำอยู่แล้วพอได้ยินเสียงก็ควักเข้ามาทำอีก
ทำอีกใช่ใช
อีกเนี่ยเราเราเห็นตรงนี้ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่บอกว่าออกมาจากใจอย่างเดียวนะ
่ ค่ะ
ค่ะ
เป็นผลจากการปฏิบัติด้วย
ค่ะ
ขอเรียนท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าไม่ใช่นักการเพิ่งจะมาปฏิบัติ
ค่ะ
ค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยแค่ไม่กี่ปีไม่ใช่นะคะการปฏิบัตินี้
ค่ะ
มีมันตั้ง
ทำมากี่สิบปีอะ
ตั้งแต
ตั้งแต่น้อ่งน้อง
คลอดลูกหนูอะค่ะคนโตก็คือหนูปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
คนโตค่ะ
ยี่สิบสี่ก็เข้า
ค่ะ
ค่ะ
เท่ากับเท่าไหร่ละสามสามสิบกว่า
สามสิบ
สามสิบกว่าปี
ปี
สามสิบกว่าปี
แล้วค่ะ
ตอนขณะที่หลังจากที่คลอดน้องแจนเนี่ยนะการนี่ขอเข้าห้องกรรมฐานเลย
ใช่ขอเข้าห้องกรรมฐานที่วัดสังฆทานนะคะแล้วมีเอ่อองค์หลวงพ่อสนองกตปุญโญและพระอาจารย์ไพลินนะคะเป็นผู้สอบกรรมฐานสอบอารมณ์ณตอนนั้นมีพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ครูอาจารย์ เอ่ออยู่สองรูปที่ที่ได้เป็นคนที่ชี้แนะแนะนำ
อืม
ก็มีคนถามคุณแม่ป้าเมาถามคุณแม่ว่าแล้วไม่ห่วงลูกเหรอลูกยังเล็กๆอยู่ไม่ห่วงลูกเหรอคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ห่วง
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกเนี่ยก็มีคนดูแลแต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยด้วยร่างกายสุขภาพของคุณ
อืม
สุขภาพ
แม่เนี่ยเออคุณแม่เป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพอท้องและคลอดลูกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสุขภาพเนี่ยก็แย่ลงมาอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณแม่ก็ไม่พึ่งทางไหน ทางธรรมนี่แหละคุณแม่เห็นแล้วว่าทางธรรมเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณแม่ประคองคุณแม่ได้และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ อืม
คุณแม่ใช้ธรรมะ ในการดำเนินชีวิตแล้วก็ประคองชีวิตตัวเองเนี่ยมายาวนานถึง หกสิบสาม ปี คือคุณแม่ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นเป็นซีสต์บ้าง เป็นเป็นตับบ้างอะไรบ้างอย่าง
เป็นตับบ้าง
โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนตลอด
เงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเวลาไปทำงานตามที่ต่างๆเนี่ยไม่มีใครทราบ
ค่ะ
บางทีเนี่ยยังเคยหนูยังเคยได้ยินเลยค่ะว่ามีคนถามว่าคุณแม่มีครอบครัวได้วยเหรอ
เขานึกว่าไม่มีครอบครัว
นี่ จะขอเรียนท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งนะกันเนี่ยนะคะไอ้ที่ที่ถ้าท่านได้อ่านในวันพระราชทานเพลิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนั้นนิดเดียว
ค่ะ
แต่เบื้องหลังคือนักกันเนี่ยไปตามงานครูบาอาจารย์ต่างๆ กลับบ้านมาเนี่ยตีหนึ่งตีสอง
ค่ะ
คือชีวิตนักกันแล้วพอเช้าออกใหม่
ใช
ใช่ค่ะ
่
คนก็นึกรู้สึกว่าโสด
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็คือนี่นี่คือความเสียสละของนักกันเนี่ยที่ที่ที่ทำถวายเพื่อพุทธศาสนาตรงนี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างของหลวงตาทำเพื่อชาติ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
นักการนี่เต็มที่เต็มที่กับหลวงตา
เต็มที่
ขนาดตอนนั้นเนี่ยมีฝนตก
ค่ะ
ค่ะ
ฝนตกอย่างหนักเนี่ยแล้วจะต้องมีการเอาต้นผ้าป่าน้านี่สมัยตอนแรกเนี่ยต้นผ้าป่าเนี่ยมันยังไม่เป็นอย่างที่เป็นต้นที่ที่ปักง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นักการเนี่ยเป็นจุดจุดแรกที่เริ่มในการทำต้นผ้าป่าเป็นกลุ่มแรกๆของหลวงตา
อืม
ตอนนี้จาก
ค่ะ
ค่ะ
เหนือเจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ
คุณบุญ
คุณ
บุญลือ
ลือค่
บุญลือค่ะ
เชียงใหม่
ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
สามท่านเลย
ค่ะ
ค่ะนึกว่าจะไม่มีสายเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ปิติในบุญของคุณน้ำมากเลยนะคะ แล้วก็ปลื้มใจแทนที่มีลูกๆ
ค่ะ ค่ะ
มีหลานอย่างอย่างคุณชมพู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ดูอยู่วันก่อนที่วันพระราชทานเพลิงศพนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปลื้มใจอะปลื้มปลื้มปลื้มแทนอะนะคะ
ค่ะ
เนี่ยมันบุญนี่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ
ค่ะ
เรามาทำบุญแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเกิดปิตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปิติแทนแทนลูกๆ แล้วก็พี่อะที่โทรเข้ามาเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เห็นเมื่อกี้ฟังอยู่กำลังทำงานอยู่ก็ฟังอยู่ ก็อยากได้หนังสือค่ะ ของ
อ๋อ
ค่ะ
ของของคุณแม่ของน้องเขาอะ
ค่ะ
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 อยากได้มา
อ่ะ บอกชื่อจดหน่อยสิ
มา มาประดับสติปัญญามันจะได้ไว้สอนลูกสอนหลาน
นี่เป็น เป็นเป็นรายแรกเลยที่โทรมาเราให้หนังสือนะ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ค่ะขอบ
โทรเข้ารายการเนี่ย เอาชื่อค่ะ
ค่ะขอบขอบพระคุณมาก
เอาชื่อพี่บุญลือนามสกุลค่ะ
ค่ะ ชื่อบุญลือนะคะนามสกุลจันทราตระกูล
จันทราตระกูลค่ะ
ค่ะ จันทราตระกูลบ้านเลขที่หกทับเก้า
ค่ะ หกทับเก้า
ค่ะถนนมงฟอร์ดตำบลท่าศาลา
ช้าๆ ถนนมงฟอร์ด ตำบลท่าศาลา ค่ะ
ค่ะ
มีหมู่ไหมคะ
อำเภอ
มีหมู่ไหมคะ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มี มีหมู่ไหมคะ
ว่าเอ่อ
มี หมู่อะไรคะ
รหัสไปรษณีย์ห้าหมื่น
ห้าหมื่นมีมีหมู่ไหมคะ
ไม่มีหมู่ค่ะ
อ่าทวนนิดนึงน้องแจน
เอ่อหกทับเก้าถนนมงฟอร์ตนะคะ
ค่ะตำบลท่าศาลา
ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ห้า
จังหวัด เชียงใหม่ค่ะ
ห้าศูนย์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 ค่ะ
ก็ก็คงก็คงจะจริงเหมือนเหมือนที่คุณน้องเขาถามคุณแม่ว่า พูดยังไงพูดพูดยังไงให้ให้คน ให้คนรู้สึกได้ถึงว่าบุญกุศลเป็นยังไง
ค่ะ
เหมือนพี่ที่ที่ทำผมอยู่นะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ชวนลูกค้าไปทำบุญ คือทุกอย่างถ้าเราถ้ามันออกจากใจออกความรู้สึกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ทำบุญกับเราจริงๆเลยนะคะ
ใช
ค่ะ
ค่ะใช่
่
ก็บอกว่าเออพี่ก็บอกว่าเมื่อสองวันก่อนพี่ก็บอกว่า
ใช่
ทำบุญด้วยกันไหมคะจะซื้อไม้ม็อบเนี่ยไปทำความสะอาดวัดพี่ก็พี่ไปถือศีลแล้วพี่ไป
อืม
ไปทำความสะอาดวัดแล้วทีนี้ยังอยู่ในศีลแปดแล้วมันยังอยู่ในผ้าขาวมันก็ไม่เต็มที่ก็ว่าจะไปอีกโอ้ทุกคนก็ช่วยกันค่ะน้องชมพู่
ค่ะ ค่ะ
สาธุเห็นไหม
ร้อยสองร้อยเขาก็ช่วยค่ะก็ได้น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยา
เห็นไหมคะ ค่ะ
อะไรต่างๆแล้วพอดีพี่ก็มามาป่วยซะก่อนก็เลยเดี๋ยวหายป่วยแล้วต้องไปละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณค่
ะค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะพี่ลือค่ะ
มากก็ขอให้มีมีความสุขนะคะคุณแม่ไปสวรรค์แล้ว
ค่ะ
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 ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ะค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
เป็นสิ่งที่แสดงว่าความดีของคุณแม่เนี่ยไม่ใช่แค่เราจะเห็นว่าคุณแม่ทำดีเราได้ผลกลับคืนสู่คุณแม่ความดีของคุณแม่เนี่ยยังแผ่แผ่มาถึงลูกถึงหลาน
อืม อื
คือไม่ไม่ว่าเราเนี่ยจะไปไหนถ้าเอ่ยชื่อคุณแม่ว่าเราเป็นลูกของคุณแม่กัญญารัตน์นะ
ม ค่ะ ใช่
เอ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านจะให้ความเมตตาเป็นอย่างมากเลยค่ะคือ
ค่ะ
เราเชื่อเลยว่าบุญบารมีที่คุณแม่สร้างมาเนี่ยคุณแม่ไม่ได้ได้ตัวกับคุณแม่เองแค่คน
ใช่
ค่ะ
เดียว
ค่ะ
แต่บุญเนี่ยมันเป็นเหมือนมรดกที่ส่งมาถึงลูกถึงหลานถึงวงตระกูล
ค่ะ ใช่
คือเป็นอะไรที่ เราเชื่อมั่นแล้วเราก็เราเราเห็นกับตาอย่างลูกเนี่ยเราจะเห็นกับตาเลยว่าสิ่งที่แม่ทำทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลจริงๆมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยยึดยึดถือและยึดมั่นและเราก็แน่ใจแล้วว่าสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะมีตัวอย่างให้เราดูคือคุณแม่ของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช
เราต้องเดินตามทางที่คุณแม่เนี่ยได้ได้ได้ปูไว้ให้ได้
่
คือคุณแม่เนี่ยสร้างทางไว้ให้จนถึงที่สุดแล้วแต่ว่าเหลือ่แค่เราเนี่ยจะเดินเดินตามคุณแม่ไปให้ทันนะพี่ผู้
ใช ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะก็คืออย่างอย่างตัวพี่เอง
ค่ะ
ถามว่าที่เข้ามาสู่สถานีวิทยุสังฆทานธรรมหรือ
ค่ะ
เอส บี บี ที วี นี่ได้ยังไงนักกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีนักกัน จะไม่มีผู้ที่ท่านจะเห็นหรือได้ยินเสียง
ค่ะ
ค่ะ
นักการนี่เป็นคนดึง
ค่ะ
ค่ะ
คือเราก็ไม่อยากเข้า นักการก็ตื้อแล้วตื้ออีก
ค่ะ
พอสถานีวิทยุเริ่มจัดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
เขาพยายามที่จะมาบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เปิดวิทยุเอาคลื่นเนี้ยคลื่นเนี้ยคือคือจะกระตุ้นไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะกระตุ้นให้เราเนี่ยอยากมาช่วย
ค่ะ
เราบอกเราทำไม่ได้หรอกเสียงเราไม่ได้
ค่ะ
เราอ่านรอเรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้เลย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรไปช่วยงานอย่างอื่นก็ได้แน่เขาจะมีเทคนิค
ค่ะค่ะ ใช่ใช่คุณแม่จะมีวิธีการพูดที่ทำให้คนเนี่ย
มีเทคนิคการพูด
ดึง
คือโน้มน้าวคนได้อย่างอย่างอย่างที่เรียกว่าคือทำให้เราสบายใจในการที่จะไปทำไม่ได้รู้สึกว่าเราอึดอัดหรือถูกบังคับ
ใช่ ค่ะ ใช่
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือพอดีเนี่ยคือวันที่เราเก็บอัฐิกันวันที่สิบ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ไปเห็น พี่ก็เข้าไปเลือก
ค่ะ
เลือก เลือกอัฐิ
ค่ะ
เราก็เห็นเอออัฐิสีมันเปลี่ยนนะนะคะ ก็มีสีชมพู
ค่ะ ค่ะ
มีบางบางอันเนี่ยก็จะมีสีขาวงอกขึ้นมา พี่ก็จัดมาเรียงเรียงเรียง แล้วก็พี่ก็
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูป พอถ่ายรูปไปเสร็จเนี่ยก็โพสให้เพื่อนเฟซ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้คราวเนี่ยคนโมทนา แล้วก็เป็นสิ่งที่ยืนยันครูบาอาจารย์ก็เข้ามาแบบโมทนากันมากเลยบอกว่าเนี่ยผลของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่พวกเราก็ได้
ค่ะ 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 ใช่
ใช
เห็นอันนี้คือถ้าถามว่าท่านไปอยู่ที่ไหน
่
เรารู้แน่ว่าสุคติภูมิ แต่พอกระดูกเปลี่ยนสีเนี่ยเราก็ถือว่า
ค่ะ
ปฏิบัติ
ค่ะ
คงจะไม่ใช่แค่ระดับธรรมดาแล้วนะตรงนี้
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เล่าให้น้องแจน้องเจฟังว่าช่วงที่ตัวผู้เองเนี่ยเข้าไปช่วยน้าไม่ว่าจะนวดหรือหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขณะที่เราทำเนี่ยเราเราเพลียมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอหลังจากทำเสร็จแล้วพอน้า โมทนาบุญเท่านั้นแหละอาการที่เรากำลังเหนื่อยหรือเพลียเนี่ยนะหรือปวดเนี่ยหายทันทีแล้วสดชื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สดชื่นมากหน้าตาเราก็ผ่องใสคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมทำไมช่วงนี้หน้าผ่องใส
ค่ะ
ค่ะ
เราก็โอ้เราไปหานักการนี่เราดึกมากนะก่ลับไปนี่
ใช
เที่ยง
ประมาณ
ตีหนึ่งเลยนะ
คืนทุกทุก่คืน
ใช
ออกจาก
ตี
ใช่
บ้านนี้เที่ยง
หนึ่งเที่ยงคืน
ค่ะ
คืนแต่ไปถึงบ้านเนี่ยตีหนึ่งแล้วกว่าจะได้นอนอีกเนี่ย
ค่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆพี่ผู้หนูรู้สึกว่าการที่หนูได้ดูแล
อืม
ทั้งคุณย่าที่ผ่านมาแล้วก็คุณแม่เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถซื้อสิ่งเนี้ยได้ด้วยเงินหรืออะไรก็ตามมันมันมีค่ามากกว่านั้นแล้วก็
ค่ะ
ตั้งแต่หนูเรียนจบมาเนี่ยหนูไม่ได้ไปสมัครงานหรือที่ไหนเลย การสมัครงานเนี่ยมันก็อาจจะได้ค่าตอบแทนมาเป็นรางวัลแต่สิ่งที่เราได้ดูแลผู้ที่มีพระคุณ
ค่ะ ใช่
ผู้ที่มีศีล มันมันเป็นมากกว่านั้นเราจะได้อะไรที่มากกว่ามากกว่าที่เราคิดไว้ซะอีกพอเรากลับมาทบทวนในแต่ละครั้งทุกครั้งที่ได้พูดคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้อะไรที่
อืม อืม
มากกว่ามันอธิบายมาเป็นคำพูดไม่ถูกแต่ว่า
อืม
มันมันเป็นความรู้สึกเหมือนจิตกับจิตเนี่ยมันสื่อถึงกันได้เพราะว่าเป็นเป็นสายเลือดเดียวกันเป็นแม่กับลูก
ใช่ ใช่ ค่ะ
มันมีอะไรที่มากกว่าแล้วหนูก็รู้ว่าคุณแม่เนี่ยก็ตั้งใจที่อยากจะให้ลูกๆเนี่ยเป็นคนดูแลคุณแม่เองเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ดูแลท่านในวาระสุดท้าย
ใช่
มีโอกาสเนี่ยไม่มีครั้งที่สองนะ
ใช
มีโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอย่างนี้อีกไหมกับใคร
่ ใช่ ตรงนี้ต้องขออนุโมทนาทั้งน้องแจน
ค่ะ
ค่ะ
น้องเจด้วยที่ถึงจะมีลูกจ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ลงมือทำกันทั้งคู่เลย
ค่ะเพราะว่าหนูหนูเห็นแล้วว่าการที่ลูกเนี่ยทำให้แม่เนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยเรา take care เขาอย่างดีคือระมัดระวังทุกๆอย่างคือเราเราทำด้วยใจเหมือนกันนะคะ
คือต้องต้องเรียนท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งคือนักการเนี่ยความที่เวทนาเขาเขาแรงมากแล้วเขาเขาจะอยู่ท่าเดียวไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีการพลิกตลอด
ค่ะ
แล้วพวกเราจะต้องมีการสอดหมอน
ค่ะ
ค่ะ
สอดผ้า เดี๋ยวมาขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเอาแขนวางเดี๋ยวเอาคอมาทางนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช
คือ
่
ค่ะ
พวกเรานี่จะต้องต้องเข้าไปยืนแล้วเปลี่ยนอิริยาบถให้น้าตลอดเวลาแต่น้าจะไม่ไม่ร้องครวญครางนะแต่บอกว่าเอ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 านี่หนุนให้
ใช่ ค่ะค่ะ
จะใช้
หน่อยสิ
จะชี้จะใช้มือชี้
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่
ค่ะ
แน่น
ได้หยุดการเอามีสายจากไหนน้องน้องแจน
ค่ะค่ะ
ๆจากสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือสวัสดีค่ะน้อง
ค่ะ
ค่ะ
คือคือคือเพิ่งเห็นภาพแล้วก็เลยรู้ว่านักการมาจากภาพก็เลยขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็คือคือเนื่องจากว่าน้าเขาเป็นคนดีแล้วคือเวลาดูรายการเนี่ยจะเห็นภาพท่านยืนอธิบายทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันยังติดอยู่ในใจแล้วก็ไม่นึกว่าท่านจะเสียเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งดูภาพก็เลยไม่ทราบก็เลยโทรมาแสดงความเสียใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าน้องทั้งสองคนเนี่ย <coughs> มีบุญมากเลยที่คุณแม่มีคุณแม่เนี่ยดีขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมแล้วก็มีครูบาอาจารย์เนาะ
ค่ะ
มาช่วยงานเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่เห็นพี่ฟังพี่คนเมื่อกี้ก็ขอหนังสือพี่ก็เลยอยากจะขอหนังสือก็ได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
จะได้มาดู
นี่ต้องให้
ได้ค่ะ
ประวัตินักการบ้าง
เลยนะเพราะเขาเขาโทรเข้ารายการอย่างนี้เนี่ยให้แน่ๆเลยเอาชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณตักพิชยาค่ะ
อ้าวพี่ประพิชยาเองเหรอเอาพี่มางานด้วยนี่
ใช่ค่ะใช่ ค่ะแต่ทีนี้ไม่เออคือเนื่องจากว่าพี่ไม่ได้ไปแต่ว่าพี่เห็นภาพเมื่อกี้แล้วอ้าวพี่คนนี้เสียแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันค่ะเลยเลย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะเอาเอานามสกุลค่ะนามสกุลค่ะ
อ่าชัยรัตน์ค่ะ
ชัยรัตน์นะคะ
ค่ะ
ค่ะที่อยู่
สองศูนย์ห้าเก้า
สองศูนย์ห้าเก้าค่ะ
ถนนสุขุมวิท
ถนนสุขุมวิทนะคะ
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าเหรอคะ
ค่ะ เอ่อซอยสิบค่ะ
ซอยสิบสุขุมวิทหนึ่งศูนย์เก้าซอยสิบค่ะ
อำเภอเอ่อตำบลสำโรงเหนือค่ะ
ตำบลสำโรงเหนือ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองสมุทรปราการรหัสไปรษณีย์
ค่ะ หนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์นะคะค่ะ
จะบอกว่าขออีกนิดนึงว่า ไม่มีใครหรอกนะที่จะมีบุญอย่างนักกัน ที่จะมีคนมาส่งมีครูบาอาจารย์ญาติโยมมาส่งเยอะอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
นะคะ
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ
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 ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีคฤหัสถ์ผู้หญิงไม่กี่คน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะที่จะมีโอกาสอย่างนี้
แล้วก็ มีนะชมพู่คอยคอยเป็นพิธีกรต่อไป
นี่สามคนเนี่ยก็พยายามก็บอกน้องๆนะคะว่า ในเมื่อคุณแม่คุณแม่นักการเนี่ยจะมีความปิติมากเวลาที่ตอนแรกเนี่ยน้องเจจะจะไม่ยอมมาออกรายการ
ค่ะ
เสร็จแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งดึงน้องเจมาได้
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วคุณแม่ผู้บอกว่า นักการขณะที่ดูรายการแล้วน้องเจออกเนี่ยนักการน้ำตาไหล
ค่ะ โอ้โห
ผู้บอกน้องเจบอกว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแม่อยู่ได้
ค่ะ
ใช่
น้องเจออกรายการนะ
ค่ะใช่
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยคือคือเรารู้ว่าพอกลับไปบ้านเนี่ยนะน้ำตาคลอ
ค่ะ
คือในในคำคำไว้อะไรหรือคำอะไรเนี่ยมันจะมีอยู่ในหนังสือว่าแต่ละคนรู้สึกยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูในหนังสือนะคะจะมี
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
จะมีข้อธรรมของครูบาอาจารย์มีใครมั่งหลวงปู่มั่นนี่พี่เห็น
เอ่อ มีหลวงปู่มั่นสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ ค่ะและเป็นกำลังใจให้น้องสองคน
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
นะคะ
ค่ะขอบคุณพี่
มากเลยค่
ค่
มากนะคะ
ะ
ะ
ค่ะช่วย
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
รายการหลวงพ่อต่อไป
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคือ ไม่เฉพาะแค่วัดสังฆทานนะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องแจน้องเจนี่ก็คงจะเหมือนนากัน
ค่ะ
ที่ช่วยครูบาอาจารย์สายพระป่า
ค่ะ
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 เยอะเยอะมากค่ะเป็นร้อยนะ
ค่ะคือ
เป็นร้อยค่ะ
คือดูแล้วอะ
รู้สึกหนูรู้สึกว่ายินดีมากที่ได้มีโอกาสถ้าเกิดว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตานะคะคือตรงนี้เนี่ย เรียกได้ว่าไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ คุณแม่เคยบอกว่าไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะขึ้นมาพูดตรงนี้
อืม ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ให้ใครขึ้นมาง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะตรงนี้ถ้าท่านไม่ไว้ใจ
ค่ะ
ในงานที่เป็นงานสำคัญตรงนี้ท่านจะไม่อนุญาตให้คนนี้ถือไมค์
ค่ะ ใช่ คือทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการประชุมกันว่าใครจะเป็นผู้เหมาะสมที่จะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกร
ค่ะ ค่ะ ใช่
และคุณแม่เนี่ยก็จะได้รับเลือกในหลายๆครั้ง
ค่ะ
ที่ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ก็คือถือว่า
ค่ะ
คือได้รับเกียรตินะ
ค่ะ
คือไม่ว่าคือคนคนเราเนี่ยอยากที่จะสร้างบารมี แต่บางทีเนี่ยคือเราอาจจะไม่ถึงกับตรงนั้น
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะแสดงให้ทุกๆคนเนี่ยเห็นว่าคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะทำได้ แล้วก็คุณแม่เนี่ยคือเวลาพูดเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าพูดมาจากใจ แล้วคุณแม่เนี่ยด้วยด้วยความที่คุณแม่ปฏิบัติธรรมคำพูดหรืออะไรก็ตามเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะรับทราบ
ค่ะ อืม รู้ ใช
จะทราบ่ว่าเนี่ยคุณแม่เนี่ยปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดเนี่ยจะไม่ผิดพลาด
ใช่ ใช
คือจะถูกต้องแล้วก็คือจะจะไม่มากเกินไปจะไม่น้อยเกินไปก็คือนี่ก็คือเป็นสิ่งที่สิ่งที่ยืนยันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่คุณแม่เนี่ยได้รับได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์
่ ใช่ นี่คือจุดหนึ่งนะคะไม่ใช่อยู่ๆการที่เข้ามาเป็นประชาสัมพันธ์แล้วครูบาอาจารย์เนี่ยท่านมีการประชุมว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะขึ้นมาแม้แต่งานของนักการเองตรงนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็มอง
ค่ะ ค่ะ
ว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นประชาสัมพันธ์ในงานตรงนี้คือครูบาอาจารย์ที่นี่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ท่านระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าวเหลือเวลาอีกไม่มากน้องเจน้องแจนน้องแจนพูดถึงทั้งตัวคุณแม่ทั้งอะไรฝากกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะแขกนะคะที่มาร่วมในงานคุณแม่แล้วก็ขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ขอบพระคุณคนที่มาช่วยในงานนะคะอย่างเช่นดอกไม้แทงหยวกนะคะแล้วก็
ช่างกล้องนะคะแล้วก็
ช่างกล้อง
ทีมงานของ
วิทยุ
ทีมงาน
สถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ
ค่ะ
ค่ะ
เอส บี บีที
ค่ะ
วี เก้าเก้าเก้า ที่เหนื่อยกันมาตลอดนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะงานพระราชทานเพลิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่งานสวดพระ
สวด
ใช่
อภิธรรมแล้ว
อภิธรรม
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุสังฆทานธรรม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างคุณบุญส่งเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นใจนะคุณบุญส่งนี่คือวิ่งมาจัดรายการข้างบนเสร็จแล้ววิ่งไปถ่ายรูปให้
ค่ะ
ค่ะ
นั่นนะตรงนี้เราเราเห็นว่าบุคลากรของเราน้อยจริงๆแต่ว่าทุกคนมาร่วมกันมีมีเยอะมาก
ค่ะ
มีเยอะมากค่ะเอ่อทีมร้อยอุบะนะคะร้อยดอกรัก
อืม
นะคะทีมเอ่อจัดต้นไม้จัดดอกไม้หน้าหน้าเอ่อหน้าโลงนะคะหน้าโลงศพนะคะทีมแทงหยวก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
ทุกรูปวัดป่าเอ่อที่มาช่วยในงานที่มาวางแผน
ค่ะ
ที่มาเอ่อให้คำแนะนำให้คำปรึกษา
ค่ะ
ทั้งด้านของชำร่วยทั้งด้านเอ่อการจัดวางสถานที่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ข้างบนน่ะนะคะที่พักข้างบนน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะรวมถึงการรองรับแขก
ใช่ค่ะ
เอ่อแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะว่าเราทราบกันว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะไม่สามารถนั่งได้นานเพราะด้วยธาตุขันธ์ของ
ใช่
ใช
ท่านคือเราก็จะมีทีมของทางวัดสังฆทานต้องขอบคุณใช่ค่ะต้องคอยดูแล
่ เข้าไปดูแล
คอยเอ่อส่งน้ำหรือว่าคอยเอ่อดูแลทุกๆอย่างอะนะคะ
ถวายความสะดวกสบายกับท่านรวมทั้งห้องน้ำ
ใช่ ค่ะ
อย่างเต็นท์ที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะเต็นท์เนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณคม
ค่ะ อนุเคราะห์ค่ะ แสงบำรุง
แสงบำรุงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แม้แต่ตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะ
ก็คือเป็น
ของ
เฮียเฮียเพง
เป็นเฮียเพ้งคือทั้งหมดคือเพื่อนสนิทของคุณ
เฮียเพ้ง
ใช
แม่
คือเป็นอะไรที่
่
ค่ะ
นำมาให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะ
ใช
ตรง่นี้เนี่ยต้องขอ แล้วก็ยังมีอีกมากมายที่พวกเราอาจจะพลาดใน
ค่ะ
ใช่
การ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะ กล่าวขอบพระคุณ แต่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมในการทำให้งานพระราชทานเพลิงของน้ากัญญารัตน์ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
สมบูรณ์
ค่ะ
ที่สุดแล้วก็ผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้วยเวลาของรายการหมด
ค่ะ
ค่ะ
ลงแล้วนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการบอกกล่าวเล่ากรรมนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่ในวันอังคารหน้า ซึ่งหลังจากนี้อีกสี่อาทิตย์ด้วยกัน
ค่ะ
จะเป็นการนำเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกของบอกกล่าวเล่ากรรมนั้น
ค่ะ ค่ะ
ที่นักการทำกับผู้มาเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ สี่อาทิตย์ด้วยกัน
ค่ะ
อาจรายการสดอาจจะหายไปแต่เนื้อหาตรงนั้นน่าสนใจทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาพบกันในวันอังคารหน้า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
ทางสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ เอส บี บี ที วี เก้าเก้าเก้า แห่งนี้ วันนี้ดิฉันแล้วก็น้องๆทั้งสองขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้ คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง